ชากตบจนผมงอกหลุดหมดหัวแล้วทิ้งบัดดีนะคะชัดชัยบัดดีค่ะ ผมไม่ได้หนีเด้อไม่ได้ว่านี้พี่จามี่บัดดีค่ะพี่จันยาบัดดีค่ะใช่ไหมทนายอุทัยอ่ะ จริงๆอ่ะผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยต้องเคารพเขาสิวะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไปลากมาตบ ทุกคนที่ออกมาพูดเพราะอะไร ตอนแรกๆเนี่ยพี่ประดับสวัสดีค่ะตอนแรกๆเนี่ยเขาไม่มีใครไปตำหนิเลยมีแต่เขาบอกว่าให้กลับมาดีกันพี่ดิเลกสวัสดีค่ะกลับมาดีกันกลับมาจับไม้จับมือกันมึงก็ไม่ไง ตอนนี้เป็นไง จริงนะผู้ใหญ่ทุกคน ต้องเคารพใช่มันต้องเคารพผู้ใหญ่แล้วทนายอุทัยเขาแก่ขนาดไหนรุ่นพ่อมึงแล้ว มึงยังไปกระชากหัวเขามาตบอ่ะ อย่างอาจารย์พิรชัดนู่นไปให้ส้นตีนเขานู่น นี่เหรอคนอย่างมึงอ่ะไม่จบ แล้วกูถามว่าทุกคนเขาจะจบไหมล่ะ มึงลองจบดูสิ นี่เอาอีกแล้ว ขึ้นมาพูดอีกแล้ว ขึ้นมาบอกว่าคนนั้นเสียมคนนี้เสียมแล้วก็ไปเรียกหาลุงช่างมึงไม่ต้องไปเรียกหาเขาหรอกออกไปไกลๆพวกมึงน่ะไอตัวสร้างปัญหาเนี่ย มึงจะมาอยู่ทำไมอ่ะพวกมึงสร้างปัญหาทุกคนเนี่ยสองตัวมึงเนี่ย สร้างปัญหา แต่ถ้ามึงอยากจะเป็นคนดีในสังคมเนี่ย มึงก็พยายามดูตัวเองปรับตัวเองกลับสภาพกลับมาให้มันเหมือนเดิม ใช่ไหม นิสัยมันต่ำใช่ ใช่ค่ะนิสัยต่ำ นะ แล้วก็ไปนั่งด่าเขา ไปจิกทนายนบทนายนงแรกๆเขาก็เตือนนะคะ FC เขาเตือนมันนี่แหละให้มันกลับมาซะกลับมานู่นนี่นั่นพี่สารสวัสดีครับ ใช่ไหมแต่ไม่กลับ ไม่กลับค่ะ อย่างว่าแหละคนเฮี้ยยังไงมันก็เฮี้ย ถูกไหม FC พี่หนูดีสวัสดีค่ะนะมึงไม่กลับก็เรื่องของมึง แต่อย่าไปโทษคนอื่นเขาว่าทำไมเขาก็ชากพวกมึงมาตบมาด่ากันก็เพราะสันดานมึงเป็นอย่างนี้เมื่อคืนป้าเป็นไง ป้ารับไหวอยู่แล้วป้ารับไหวอยู่แล้วได้ยินบ่หูอ่ะเขารับไหว เขาไม่อยากให้นายช่างออกมาเล่นกับพวกมึงใช่ไหมคะน้องมด พี่สัน ใช่ไหม ป้ารับไหวอยู่แล้วอ่ะได้ยินไหม ย่าแดงสวัสดีค่ะ เขาไม่อยากให้ลุงออกมาเล่นเพราะหนึ่งคดีความมันยังไม่สิ้นสุดคดีความยังไม่จบยังเหลืออีก2ศาลพี่ออปโป้สวัสดีค่ะ ใช่ไหม เขาเลยโอเคกูรับไหวกูรับไหวอะไรอย่างเงี้ยป้าก็เลยต้องต่อกรกับไอ้พวกผีเปรตซาตาน ถูกไหมคะ FC คุณนางฟ้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะมีคนมา นั่นแหละค่ะจริงไหมคะใช่เขายังมีคดีความอยู่แล้วเขาจะมาเหรอคะป้าเนี่ยเขารับไหวอยู่แล้วรับไหวอยู่แล้วได้ยินปะ ดำดงอ่ะได้ยินบอ ทำไมมึงไม่ปรับตัวไม่พัฒนาตัวเองมากูถามหน่อยพี่อาพันธ์สวัสดีค่ะลุงก็ให้กำลังใจป้าใช่ พี่นิตตายาสวัสดีค่ะลุงให้กำลังใจอยู่แล้ว ตัวเองทำผิดเอง ตัวเองเอาคลิปเสียงไปอัดคลิปเสียงแล้วไปเปิดแล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยเสียความรู้สึกเสียความรู้สึกเพราะอะไรอ่ะถามจริงอ่ะเสียความรู้สึกก็เพราะปากมึงใช่ไหมปากคุณมึงทั้งสองคนไหม ที่มึงเอาเขาไปประนามเอาเขาไปเหยียบย่ำเนี่ย จิกกระบาลเขาไปตบที่สี่แยกไฟแดงอ่ะกูถามหน่อย แล้วมึงเนี่ยยังไม่สำนึกเลยว่าตัวของมึงผิดกันเนี่ยมึงยังไม่สำนึกสำเนียกเลย พวกกูนะกูจะบอกให้นะยูทูบเบอร์เนี่ยฝั่งของพอตอเนี่ย ถ้าเขาไม่มีถ้าพวกมึงไม่มากระแซะกันแน่กันแหน่เขาไม่ออกมาฟาดหรอก ใช่ไหมพี่ประมาณ สวัสดีค่ะถูกไหมเขาไม่มีใครไปทำร้ายใครหรอกน้องเมเมสวัสดีค่ะฝากติดตามน้องเมเมด้วยนะจ๊ะ ถูกไหมน้องเมเมก็พูดเพราะนะคะพูดไม่เป็นค่ะพี่นางฟ้าพูดไม่เป็นหรอกไอ้พูดแบบหวานๆ <laughs> ต้องแบบนี้ค่ะเราเป็นสายฟาดต้องฟาดอย่างเดียวนะคะฟาดยังไงก็ได้คือเราก็ไม่ได้แบบ เถื่อนน่ะ แต่เราฟาดแบบว่าคือมันเกินไปไงอย่างเมื่อเช้าออกมาเป็นไงบอกจะไม่พูดจะไม่พูด พูดเหมือนเดิมค่ะ FC ออกมาตำหนิป้า นะคะออกมาตำหนิป้า นั่นจัดชัยมาอีกล่างแล้วนะคะสวัสดีค่ะนะคะ ไม่ต้องออกมาตำหนิเขาหรอก ตัวเองทำผิดตัวเองไปนั่งด่าเขาไปนั่งว่าเขาไปดูถูกเหยียดหยามเขา เรื่องส่วนตัวของเขามึงก็ออกมาพูดพี่ GF สวัสดีค่ะพี่สิริกันสวัสดีค่ะเรื่องส่วนตัวเขาก็กระชากเขามาพูดทั้งที่มึงไม่ได้เป็นเมียน้อยเขาหรือว่าอะไรเลยไม่สมควรที่จะไปก้าวก่ายในชีวิตของเขา เขาจะทำอะไรจะนอนด้วยกันหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ไม่สมควรเข้าไปวุ่นวายในชีวิตของเขา นะ แล้วก็จบได้แล้ว ถ้านับถือองค์ปู่ปริจิตจริงๆขอบคุณมากพี่อิดวีโวนะคะสวัสดีค่ะ ถ้ารักลุงช่างจริงๆเนี่ยควรที่จะหุบปากกันได้แล้วไม่สมควรที่จะออกมาตอบโต้ต่อกรหรอก กระชากคนโน้นไปด่าทีกระชาก ทนายอุทัยออกไปฟาดทีนึงทนายนพทนายนงอาจารย์พิริชัด คุณนิรนาม คุณธนันอาจารย์ธนัน เอาไปหมดเพราะอะไรที่เขาออกมาฟาดกันเพราะอะไรเหตุผลมันมีอยู่ในตัวเอง เพราะคุณไปก้าวก่ายชีวิตของเขาไปกระชากเขามาตบตรงสี่แยกเขาก็เลยต้องออกมาปกป้อง จริงๆลุงช่างกับป้าแปลงผักเขาไม่ได้มาบอกเฮ้ยพวกกูเนี่ยจะต้องออกมาปกป้องใช่ไหมน้องเมเม นะน้องมดแม่น้อยพาร์ทสวัสดีค่ะเพื่อน ถูกไหมมึง ชัดคลินสวัสดีนะคะถูกไหมคะ มันไม่มีใครที่มาบอกหรอกพวกกูเนี่ยรู้กันเอง ถูกไหมเห็นหน้ามันแล้วไม่ชอบตั้งแต่ทีแรกแล้วจริงเหรอพี่สันเหรอเรื่องครอบครัวเรื่องใต้เตียงเขาไม่สมควรที่จะเอามาพูดใช่พี่แจมมี่ นะเขาจะนอนใส่กางเกงในสีอะไรหรือว่าจะใส่เสื้อในนอนสีอะไรไม่สมควรเนี่ยที่จะเอาเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องตรงนี้มาพูด และไปอัดเสียงเขาไว้นี่เขาเรียกว่าสันดานดีแล้วเหรอ ถามว่าทำไมกูต้องพูดซ้ำซากก็เพิ่งไม่จบไงพี่จิมสวัสดีค่ะ ป้าตาสวัสดีค่ะพี่ตาสวัสดีค่ะใช่ไหมคะ ก็มึงไม่จบไง มึงลองจบสิพวกกูก็จบ ถูกไหมยังออกมานั่งกระแสเขาบอกว่าไม่ได้กระแสนะหนูยังรักอยู่นะคะ หนูยังรักในช่างอยู่นะคะโถเอ้ยไปไกลๆเถอะถ้ารักแบบนี้นะไปไกลๆส่งติงเลยพี่นิรนามหวัดดีนะคะไอ้หนิงกำไรไอ้อะไรนะไอ้นอแหละนั่นแหละมันก็หาว่าใส่ร้ายเขาไม่ได้ใส่ร้าย แล้วสิ่งที่พี่นิรนามเขาออกมาพูดเขาไม่ได้ใส่ร้ายมึงเลยแต่มึงไม่จบไงฝากติดตามพี่นิรนามด้วยนะคะ ถูกไหมมึงไม่จบ แต่ถ้ามึงจบ ทุกคนเขาจะออกมาฟาดมึงไหม คำขอโทษสักคำอ่ะยังไม่มี ถึงมึงขอโทษก็จริงแต่มึงขอโทษมันไม่ได้จากใจอ่ะ ขอโทษลอยๆให้ผีสางเทวดาเขาเห็นเหรอถามหน่อยดิไอ้ขอโทษแบบเนี้ย ไอ้ต้องขอโทษดีกว่า ถูกไหม โถเอ้ยมุนี เธอนี่ยุ่งกับฉันจริงๆเลยนะเธอฟังเฉยๆนะอย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวจะโดน ใครก็ได้ถ้าถึง นะอย่าป่วนนะเดี๋ยวน้องมดคน